แบบในความในความเห็นส่วนตัวนะ นะครับคือคดีของน้องชมพู่เนี่ย ไม่เคยดูค่ะ อย่างคดีของน้องชมพู่เนี่ย ตั้งแต่สมัยก่อนที่ศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ยนะครับผมก็พูดเป็นกลางตลอดนะเพียงแต่ว่าผมมีความเห็นนะครับว่าศาลน่าจะยกฟ้อง คือผมว่าศาลน่าจะยกฟ้องเพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ย มันไม่น่าจะเอาผิดได้อะนะครับมันไม่น่าจะชัดพอที่จะไป ไปลงโทษได้แล้วก็ต้องบอกนะว่าความเห็นผมเนี่ย มันก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะคนจะมองอย่างนั้นไม่ได้นะครับคนก็มองอย่างนั้นเยอะแยะ หรือแม้กระทั่ง ศาลเองเนี่ยนะครับผู้พิพากษาเองเนี่ย คุณโรสวาไรตี้สวัสดีครับเดี๋ยวเพราะว่าผู้พิพากษาเองเนี่ยก็ยังมีความเห็นแย้งเลยนะครับในคดีนั้นนะว่า เออมันก็ไม่น่าจะ พยานหลักฐานเนี่ยมันก็ไม่น่าจะถึงกับจะลงโทษลุงพลได้นะผมไม่ได้อ่านนะแต่คือคำว่าความเห็นแย้งเนี่ยคือน่าจะพิพากษาไป ในแนวทางที่ว่าน่าจะยกฟ้องนะครับไม่งั้นจะเป็นเขาจะเรียกความเห็นแย้งเหรอนะครับไม่งั้นก็ต้องเรียกว่าความเห็นสนับสนุนแล้วผมไม่รู้นะคนที่มาดูเนี่ย เอฟ ซี ฝ่ายไหนบ้างนะครับแต่ผมเนี่ยคุย ตอนนี้ผมก็ไม่ได้สนใจแล้วนะว่า คดี มันไม่จำเป็นอะว่าจะต้องไปเข้าข้างลุงพลนะครับต้องบอก เอฟ ซี นะว่า ผมไม่จำเป็นต้องเข้าข้างลุงพลนะลุงพลไม่ได้จ้างผมมาเข้าข้างนะครับลุงพลไม่ได้จ่ายตังค์ให้ผมผมจะไปเข้าข้างทำไมนะฮะ แล้วถึงจ่ายตังค์เนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ให้มันไม่เป็นกลางเพื่อที่จะเข้าข้างลุงพลเนี่ยมันก็คงไม่ใช่หรอกนะครับประเด็นที่สองอ่ะประเด็นที่สามก็คือ ถึงจะเข้าข้างไปเนี่ยนะศาลเขาก็ไม่ได้เอาความเห็นผมไปตัดสินนะเพราะฉะนั้น มันจะเข้าข้างหรือไม่เข้าข้างเนี่ยนะครับมันก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ ใช่ เอฟ ซี ทั่วโลกช่วยกันสร้างพญานาค <laughs> ก็ เป็นแนวทางของลุงพลนะครับที่เขาจะอยากจะสร้างพญานาค อืม ที่สองงานเป็นสคหนึ่ง ผมต้องบอกนะว่าจริงๆเนี่ยกกอกเนี่ยผมมีเรื่องเล่านะครับแต่คุณทนายพูดดีใช่ค่ะเราตัดสินด้วยความเป็นจริงแล้วไม่เชื่อว่าลุงจะเป็นฝ่ายกระทำน้องค่ะคุยกับ เอฟ ซี นะครับกกอกไม่เคยหลับไหลคุณ โอ เอ็ม จี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีความลับจะมาเปิดเผยนะครับกกอกเนี่ยมีเรื่องที่ เรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับมีมีนะแต่ผมรู้เพราะว่า หนึ่งผมทำคดีให้พี่นรินทร์เชื้อคมตานะครับผมก็พอจะรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในมุมของตำรวจซึ่งไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเออ นะไม่เคยมีใครรู้มาก่อนหรือแม้กระทั่งลุงพลเองเนี่ยนะครับเข้าไปนั่งฟังเนี่ยลุงพลก็ไม่ได้เอามาถ่ายทอดเพราะว่าอาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ในผมเชื่อนะว่าในคดีของน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้พูดเรื่องที่ผมจะพูด เพราะเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยมัน ไม่มีใครเปิดเผยมาก่อนนะครับไม่มีที่ไหนเปิดเผยมาก่อน พี่พอลลี่นะครับพี่พอลลี่เนี่ยต้องบอกนะว่าถ้าอยากได้เอกสารนะครับสามารถไปคัดที่ศาลได้เลยนะครับศาลแพ่งกรุงเทพใต้หรือว่าศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับพี่พอลลี่สามารถไปคัดเอกสารมาอ่านได้นะครับสิ่งที่ สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขียนมานะครับแฟ้มลับมาเขาเรียกว่าแฟ้มลับนะครับมันเป็นแฟ้มลับมันไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับณช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังวันหลังนะวันนี้วันนี้ต้องขอคุยวันนี้ขอทักทาย เอฟ ซี ก่อนนะครับหลังจากที่กกอกเนี่ยเราไม่ได้มาทักทายกันนานมากแล้วนะครับ คุณสุพจน์นุ่มเรื่องพวกนั้นนะครับเดี๋ยว ผมจะทยอยอัดคลิปให้นะครับเรื่องที่ เราเนี่ยไม่เคยเปิดเผยกันมาก่อนนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นที่กกอกเนี่ยที่ไม่เคยเปิดเผยกันมาก่อนนะหลายคนเนี่ยรู้แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า เขาทำไมไม่มาทำเป็นคลิปนะครับหรืออย่างไรผมก็ไม่รู้นะแต่ผมเนี่ยรู้ข้อมูลหลายอย่าง คนอื่นไม่รู้บอกให้เลยคนอื่นไม่รู้หรือแม้กระทั่งแฟ้มในคดีของน้องชมพู่ก็ ไม่มีเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่นรินทร์เชื้อคมตานะครับ ศาลชั้นต้นมีหัวหน้าศาลและอธิบดีภาคสี่เห็นแย้งศาลอุทธรณ์น่าจะยกเหตุจูงใจไม่มีหลักฐานไม่มีครอบครัว จะทำไปเพื่อนะครับผมบอกใบ้ก็ได้นะ ผมบอกใบ้กกอกเนี่ย มีคนหายเออ ช่วงคดีน้องชมพู่มีมีชาวบ้านเนี่ยหายไปนะครับตอนดึกๆหายหายหายคนหายมีคนหายเออ งงไหมล่ะมีคนหายนะครับแต่ว่า แต่ว่า มันก็ไม่มีเหตุไม่เห็นมีใครมาพูดเรื่องนี้เลยนะครับมีคนหายมีคนทยอยหายอ่ะเออ นะครับอันนี้คือเรื่องที่ผมรู้มานะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนที่ผมลงพื้นที่ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับผมก็มีทีมงานไปนะฮะไปซอกแซกซอกแซกแหละนะครับไปไปอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขานั่นแหละนะก็พยายามไปคุยนะ ซึ่ง การทำงานของทนายความกับนักข่าวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะครับเราก็ไปสืบเรื่องราวของเรานะครับตำรวจก็สืบอย่างหนึ่งนักข่าวก็สืบอย่างหนึ่งทนายทนายลงพื้นที่ก็สืบอย่างหนึ่งนะครับก็คุยไปคุยมาเนี่ยแต่รู้ว่า รู้ว่าตอนที่พยายามไปหาข่าวเนี่ยนะครับ คนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยเปิดเผยนะครับไม่ค่อยเขาคุยอ่ะคุยนะครับแต่ว่า คนที่ทีมงานของผมเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่า รู้สึกว่า <laughs> มันมีมันมีอะไรที่เขาไม่พูดนะครับนี่เห็นไหมคุณโอ้ my god เคยได้ยินเหมือนกันข่าวว่ามีคนหายถูกต้อง นะครับเรื่องนี้ผมเปิดมาแค่เนี่ยนะครับเดี๋ยว ลองไปติดตามคอนเทนต์จากช่องอื่นๆอาจจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับผมเปิดผมเปิดเรื่องให้นะครับทีมยูทูบเบอร์เผื่ออยากทำคอนเทนต์นะครับเอามาแฉกันหน่อยมาเล่ากันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีคดี กำลังจะตัดสินแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นประเด็นที่ที่มันน่าสนใจเนี่ยผมว่ามันก็ชาวบ้านหรือว่าคนทั่วโลกเนี่ยเขาก็ควรจะรับรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลานั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดวันหนึ่งไลฟ์สดนะครับแต่ว่าไม่ใช่วันนี้วันนี้วันนี้คือผมเหนื่อยนะครับคุยเรื่องนี้มันต้องใช้พลังเยอะแล้วก็ใช้เวลาเยอะ นักข่าวภูธรหายจริงหายแล้วได้กลับมาไหมอ๋อหายแล้วได้กลับมาไหมคงได้กลับมาไม่ถึงตายนะครับไม่ถึงตายได้กลับนะได้กลับบอกแค่นี้เนี่ยผมบอกไม่นะฮะเดี๋ยวรอช่องอื่นเข้ามาทำคอนเทนต์เดี๋ยวยูทูบเบอร์ไม่มีรายได้กันนะครับฟังจากปากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยให้เขามาทำคอนเทนต์เนี่ยผมว่าน่าจะได้เรื่องมากกว่านะครับ เคยตามข่าวนี้เหมือนกันค่ะเออแล้วก็ คือมันมีข่าวนี้แต่ว่าสื่อไม่เคยนำเสนอเลย เออสื่อหลักไม่เคยนำเสนอเลยอ่ะคิดดูดินะครับมันคือชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ได้พูดกันนะครับไม่ได้พูด เรื่องนี้ไม่น่าเข้าหูนักข่าว นะครับเพราะว่าถ้าเข้าหูนักข่าวเนี่ยมันต้องมาแล้ว นะมันต้องมันต้องมีข่าวออกมาแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่มีข่าวออกมาเลย นะครับ มีคนผูกคอตายบนภูเขาด้วยโอ้ยอันนี้ไม่รู้นะเนี่ยคุณอ้อม คุณอ้อมเป็นใครเนี่ยเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าครับ นี่ไม่มีใครรู้เลยมีคนผูกคอตายแล้วผูกคอตายเรื่องอะไรอ่ะ หวังว่าคงไม่ใช่คนทำน้องชมพู่นะ คนบ้าอะไรช่วยเจ้าหน้าที่หลักฐานพาหลานขึ้นตรวจเจ้าหน้าที่หาหลักฐานมัดตัวเองจะ ไปได้เปล่าความจริงย่อมปรากฏในที่สุดความลับไม่อาจเปิดเผยคุณนิตยานะครับ คือตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างแล้วสื่อหลักก็ไม่ออกนะครับสื่อหลักก็ไม่ออก ผมก็เพิ่งจะมารู้เนี่ยรู้ปีหกแปดเนี่ยนะครับเพิ่งจะรู้เรื่อง เอ่อปีหกแปดเปล่าเออปีหกเจ็ดนะครับเพิ่งจะรู้เมื่อปีหกเจ็ดเนี่ยนะฮะ ผมอยู่ในกลุ่มไลน์ของพี่ครับอ๋อขอบคุณครับ ข้อมูลเนี่ยมันก็มีจำกัดนะมันก็มีจำกัดผมก็ไม่สามารถที่จะมาคุยได้ทุกวันแต่ไอ้เรื่องความลับเนี่ยมัน มันต้องคุยกันนานๆเลยนะครับสวัสดีค่ะคุณทนายนะครับเป็นเรื่องที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน เดี๋ยวผมจะทำตัดคลิปมานะครับเพราะว่าถ้ามาไลฟ์สดเนี่ยมันจะเยินเยอะเกินไปคนฟังแล้วแบบ คนฟังแล้วแบบเอ้ยประเด็นมันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวก็ทักทายคนนู้นเดี๋ยวก็ทักทายตรงนี้เดี๋ยววกมาเรื่องนู้นเดี๋ยววกมาเรื่องนี้นะครับมันจะมันจะเยินเยอะไปนะครับผมจะทยอยทำคลิปออกมาสั้นๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มาไลฟ์สดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับนี่วันนี้มามาโฆษณาก่อนนะครับมาขายของก่อนรอบนึงนะครับอยากรู้เนี่ยชวนเพื่อนๆมาติดตามมาฟังทนายรัชพลเยอะๆนะครับ รับรองนะไม่ไม่พาดพิงถึงใครเยอะแยะนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างลุงพลเข้าข้างแม่น้องชมพู่อะไรเต็มไปหมดนะครับไม่ไม่ไม่ต้องไปพูดถึงอันนั้นเยอะก็ได้นะผมมีเรื่องราวมาเล่าเยอะแยะนะครับแต่ว่าโอ้ยนี่ทนายลุงพลอย่าไปฟังนะครับนี่นี่จะเปลี่ยนไปเข้าข้างแม่น้องชมพู่แล้วเหรอโดนแม่น้องชมพู่มาขอมาชมทีนึงทำคลิปขอบคุณเลยต้องบอกนะคนเขาทำคนเขามาชมเขามาชมอ่ะเออเขาบอกว่าทนายรัชพลพูดดีมากคุณจารุณีสวัสดีครับคือแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาไลฟ์สดแล้วเขาจั่วหัวว่าทนายรัชพลพูดดีนะครับผมก็เลยทำคลิปบอกว่าขอบคุณคุณแม่สาวิตรีนะครับคือเขาชมเราเนี่ยจะให้ด่ากลับหรือไงมันก็ไม่ใช่นะครับ มีคน ตายมีคนตุยใต้ต้นมะม่วงก็หายเงียบจริงไหมเนี่ยมี เออเนาะผมว่านะ นักข่าวเนี่ยเขาอยากทำข่าวนะถ้ามันมีเหตุการณ์ที่แบบมีคน อะไร เสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตุยตุยอะไรเนี่ยนะครับผมว่าโอ้โหช่องใหญ่มันต้องลงแล้วนะมันมีเรื่องอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อนะเนี่ยนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย ปีหกแปดนะครับคุณนักข่าวภูธรแล้วทำไมนักข่าวเขาไม่ทำข่าวกันนะผมก็งงนะ ผมก็งงอยู่อืม นะครับช่วงนั้นเนี่ยได้ข่าวเหมือนกันค่ะช่วงนั้นมีคุณนักข่าวของไทยรัฐนะครับชื่อภูริมั้งนะชื่อภูริเนี่ยที่ตามข่าวของพี่นรินทร์เชื้อคมตานะครับที่เขาตามข่าวอยู่ นะแล้วเขาก็รู้ว่าพี่นรินทร์เนี่ย ถูกพาตัวไปนะครับถูกเอาตัวไป นะชาวบ้านแถวนั้นเขารู้กันนะครับว่าถูกเอาตัวไป เออนะถ้า ถ้าชาวบ้านไม่รู้ก็เรียกว่าคนหายเหมือนกันแหละนะครับอืม